สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครู panporn songkhacjon นะคะ หรือว่าครูวิค่ะ ครูสอนวิชาการงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่ หก วันนี้เรามาเรียนบทที่ สอง อาหารและโภชนาการค่ะ เรื่องวิธีการเตรียมอาหาร ลักษณะต่างๆ แบบฝึกหัดหน้าที่ สิบเก้า นะคะ การหั่น การทำให้อาหารเป็นชิ้นตามต้องการ โดยมือหนึ่งจับมีดขนาดเล็ก อีกมือหนึ่งจับอาหารบนเขียง ใช้มีดกดเลื่อนไปข้างหน้าถอยมาข้างหลัง กลับไปกลับมาจนอาหารขาดจากกันเป็นชิ้นๆ การสับ การทำให้อาหารขาดจากกันเป็นชิ้นๆ หรือละเอียดโดยใช้มีดขนาดใหญ่ ยกขึ้นให้สูงแล้วกดลงให้ถูกอาหารนั้นโดยแรงและเร็ว การบุ การทำให้อาหารพอช้ำหรือพอแตก โดยนำอาหารที่ต้องการใส่ครกแล้วใช้สากกระแทกเบาๆ การปอก การทำให้เปลือกอาหารลอกออกโดยใช้มีดหรือมือเปล่า การซอย การทำให้อาหารมีลักษณะเป็นฝอย โดยใช้มือหนึ่งจับอาหารอีกมือหนึ่งจับมีด กดลงบนอาหารไปข้างหน้าเล็กน้อย แล้วยกขึ้นลงถี่ๆอย่างเร็ว ตัวอย่างแบบฝึกหัดนะคะ นักเรียนจับคู่วิธีการเตรียมอาหารลักษณะต่างๆที่กำหนด โดยนำข้อความไปเขียนในช่องว่างให้สัมพันธ์กัน การทำให้อาหารเป็นชิ้นตามต้องการโดยใช้มือหนึ่งจับมีดขนาดเล็ก อีกมือหนึ่งจับอาหารบนเขียง ใช้มีดกดเลื่อนไปข้างหน้าและถอยมาข้างหลัง กลับไปกลับมาจนอาหารขาดจากกันเป็นชิ้นๆ การหั่นนะคะ การทำให้อาหารขาดจากกันเป็นชิ้นๆหรือละเอียดโดยใช้มีดขนาดใหญ่ ยกขึ้นให้สูง แล้วกดลงให้ถูกอาหารโดยแรงและเร็ว การสับนะคะ การทำให้อาหารพอช้ำหรือพอแตก โดยนำอาหารที่ต้องการใส่ครกแล้วใช้สากกระแทกเบาๆ การบุค่ะ การทำให้เปลือกอาหารลอกออกโดยใช้มีดหรือมือเปล่า การปอก การทำให้อาหารมีลักษณะเป็นฝอยโดยมือหนึ่งจับอาหารอีกมือหนึ่งจับมีดกดลงบนอาหารไปข้างหน้าเล็กน้อย แล้วยกขึ้นลงถี่ๆอย่างเร็ว การซอยค่ะ วิดีโอจบแล้ว อย่าลืมถ่ายรูปตอนนักเรียนทำแบบฝึกหัดส่งครูนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ